โอเคสวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้เป็นการทำการเรียนการสอน ในเรื่องของ พี แอล ซี ของกลุ่มที่ หก นะครับ เป็นการเรียนการสอนของครั้งที่ หนึ่ง นะครับ โดยคุณครูต้นแบบเป็นคุณครูบดินทร์ สิงหะนะครับ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในสาระคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราจะมา ดูกันว่าอ่าคุณครูบดินทร์จะ ดำเนินการเรียนการสอนอย่างไรนะครับเชิญครับ
ครับผม อ่าสำหรับเรื่องที่จะ หยิบยกมาใช้ในการเรียนการสอนวันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของความสามารถในการสืบค้นข้อมูลนะครับ เพราะว่า <coughs> เล็งเห็นว่าปัจจุบันนักเรียนเขายังไม่มีเทคนิคที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลที่ ที่ดีพอนะครับ แล้วก็ทำให้ข้อมูลที่ได้มามันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ บางทีเอาพอเอามาใช้งานเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้งานของของเราที่ที่นักเรียนเขาส่งมาเนี่ยมันด้อยคุณภาพลงด้วยนะครับ ก็ ก็เลยมองว่ามันมันน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็จะสอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆ ในการสืบค้นข้อมูล แล้วก็ ความแตกต่าง ของคำสองคำที่นักเรียนเขาค่อนข้างสับสนกันก็คือคำว่าเว็บเบราว์เซอร์กับ Search Engine เดี๋ยวจะสอนตรงนี้ก่อน แล้วก็จะสอนเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูล แล้วก็จะสอนเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะครับ แล้วก็รวมถึงโปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูล เพื่อให้ข้อมูลมันมี ประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ คราวนี้ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมก็จะพูดเกริ่นๆไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดในส่วนของ สไลด์ให้นักเรียนดูนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าเข้าสู่เนื้อหาของการความหมายของการสืบค้นข้อมูลนะครับ แล้วก็ ตัวโปรแกรมที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูล ซึ่งดูแล้วนักเรียนเขาน่าจะรู้จักแค่ Google โปรแกรมเดียว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะสอดแทรกโปรแกรมอื่นๆไปนะครับ แล้วก็จะมีการให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันในมือถือเนาะเพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูลตรงนี้ก็อยากให้ช่วย บันทึกภาพตรงส่วนนี้ ร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นเป็นเป็นช่วงที่นักเรียนได้ใช้กิจกรรมได้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็จะจะให้นักเรียนโหลด แอปพลิเคชันที่สามารถทำงานร่วมกับกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สามารถสืบค้นได้จากรูปถ่ายที่นักเรียนถ่ายเอง หรือว่านักเรียนอาจจะไปเซฟรูปจากที่อื่น แล้วก็มาค้นหาในนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะสรุปผลแล้วก็สอบถามนักเรียนถึง การนำเอาเทคนิคต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของเขานะครับ ว่าสามารถเอาไปใช้ในงานอื่นๆได้อย่างไรบ้างประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา เข้าไปดูการเรียนการสอนของคุณครูบดินทร์กันนะครับว่า สี่ทับหนึ่ง
ครับ
นะเราจะทำการเรียนการสอนในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลอย่างไร
ครับ
นะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปใน ชั่วโมงสอน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ